We're back from the dead.
โอเคก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็พบกับ Namningkung แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าวร้ายนะครับ ก็เกี่ยวกับผมเองนะครับ ก็คือว่าเอ่อเดี๋ยวนี้นะครับ ผมก็ขอโทษด้วยที่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำ skin สี่ ดี วันนี้วันนี้วันละเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันที่ยี่สิบนะครับพรุ่งนี้ก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับ ก็ไม่รู้นะครับก็คือว่า วันจันทร์ถึงวันศุกร์หน้า เริ่มจากอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้คือวันวันนี้ขึ้นไปนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำ skin สี่ ดี นอกจากน่าจะเป็นวันเสาร์มั่งเพราะว่าอันนี้ไอ้คอมผมมันไม่ใช่คอมที่คอมผมไงไม่ใช่คอมผมอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่บ้านผมผมเลยไม่มีเวลาทำไง ก็เสียดายมาก ก็คือว่าแบบผมไม่ได้ทำไง เพราะว่าอันนี้ไอ้ไอ้ skin เนี่ยเนี่ยที่ผมทำเนี่ยมันคือ ไอ้สองวันก่อนไง เนี่ยสองวันก่อนหรือหนึ่งวันก่อนนี่แหละไม่ใช่หนึ่งวันก่อนหรอกสองวันก่อนแต่ว่ามันเวลาไม่เท่ากัน อะไรนะครับก็คือว่า วันนี้ผมก็ไม่ได้ทำนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ทำจนถึงวันเสาร์ผมอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะเพราะว่าไอ้คอมผมอ่ะผมจะบอกผมจะบอกให้เลยนะครับบางทีคอมคนอื่นครับไม่ใช่คอมผมนะไม่ได้อยู่ที่บ้านผมด้วยนะครับ ก็ผมใช้คอมที่บริษัทแม่นะกันนะฮะพูดอย่างนี้แล้วกันนะเป็นคอมของคนอื่นที่อยู่ที่ทำงานอะที่ทำงานอะ ของแม่ผมอะโอเคก็ เอิมก็ยากๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผมไปโรงเรียนมันก็ไม่มีคอมให้ไง ก็คือว่ามันไม่มีเวลาทำด้วย ก็เพราะว่าเมื่อวานจะทำได้แล้วแหละแต่ว่าเออผมต้องไป ไปหาปู่อะนั่นแหละอ่าอันนี้ก็ชี้แจงนิดๆหน่อยๆนะครับก็ เออเมื่อวานก็ไม่ว่างนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่โปรโมท channel ผมแล้วก็ เออก็เดี๋ยวผมจะทำให้อยู่นะครับโอเคก็เออไม่ใช่วันนี้เพราะว่า มัน ผมอะต้องอยู่บ้านไงไม่ได้อยู่ที่ทำงานของแม่ เพราะว่าไอ้คอมอะมันอยู่อยู่ที่ทำงานแม่เนาะ ก็มันไม่ใช่คอมผม ไม่ได้อยู่บ้านผมด้วยเพราะว่า เออก็ นั่นแหละ ก็ไม่มีเวลาทำเลย ว่าจะร้องไห้ ก็มาชี้แจงนิดๆขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอโทษด้วย